Getting hype when I aim up. Elevating that game up.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยฟุตบอลนิวนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกเคลีกคู่ระหว่างชุนบุฮุนไดเปิดรังอัดแดกู เอฟ ซี ซึ่งนาทีประวัติศาสตร์นะครับศศลักษณ์ไหประโคนประเดิมเกมแรกให้กับชุนบุฮุนไดแม้ว่าจะเป็นการลงเล่นในช่วง เก้าสิบ นาทีสุดท้ายนะครับโดยที่ได้ลงมาเป็นตัวสำรองแต่ก็คุ้มค่านะครับเนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นของศศลักษณ์ไหประโคนในเกมแรกเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับมีทั้งการวิ่งไล่บีบพื้นที่ไล่วิ่ง pressing และการเล่นชิง หนึ่งสอง กับผู้เล่นของชุนบุฮุนไดราวกับว่าตัวของศศลักษณ์ไหประโคนนะครับค้าแข่งอยู่กับลีกเกาหลีใต้มาอย่างยาวนานนะครับเล่นได้อย่างเข้าขารู้ใจจริงๆนะฮะโดยวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแดกู เอฟ ซี ในศึกฟุตบอลเคลีกลีกสูงสุดของประเทศเกาหลีใต้ที่สนามซอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมนะครับคิมซังซิกนะฮะได้ใส่ชื่อของศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยของพวกเราในเกมนี้เป็นครั้งแรก ลุ้นเป็นทีเด็ดในครึ่งหลังนะครับโดยเกมนี้ชุนบุฮุนไดจำเป็นจะต้องชนะเพื่อแซงแดกูขึ้นรองจ่าฝูงพร้อมกับขยับเข้าใกล้แชมป์เคลีกโดยนาทีที่ สิบห้า นะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ได้ประตูนำเร็ว หนึ่งศูนย์ จากกูสตาโวโดยที่จบครึ่งแรกนะครับชุนบุฮุนไดนำแดกู เอฟ ซี อยู่ หนึ่งศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับด้วยเพียงแค่นาทีเดียวชุนบุฮุนไดก็หนีห่างไปเป็น สองศูนย์ จากซอนมินมุมในนาทีที่ ห้าสิบเก้า นะครับเอสกาอดีตกองหน้าบุรีรัมย์ก็ยิงให้แดกูไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับใน เก้าสิบ นาทีนะฮะโค้ชคิมซังซิกได้ตัดสินใจนะครับส่งแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยซึ่งเป็นนาทีประวัติศาสตร์นะครับโดยศศลักษณ์ไหประโคนลงสนามมาเป็นครั้งแรกโดยจบเกมนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์เปิดบ้านเอาชนะแดกู เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อหนึ่งคว้าสามแต้มคะแนนสำคัญได้สำเร็จโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของศศลักษณ์ไหประโคนเตรียมลุ้นลงสนามกับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกวนจู เอฟ ซี ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับแฟนๆนะครับไปชมนาทีประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ไปชมฟอร์มการเล่นของศศลักษณ์ไหประโคนกันเลยนะครับเรียกได้ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะลงมาในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายนะฮะเราไปชมกันเลยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
A u igru ulazi, da, momak sa Tajlanda, Sasa Lak. I drugi minut nadoknade vremena je prošao, a mi vidimo Sasalaka Hajprakona, koji je ušao umesto povređenog Kunimota. Ne, izvinjavam se, Songa. Vidimo potvrdu toga.
Prošlo je polovina nadoknade vremena. Bruno Lamas. Tamo dobro interveniše odbrana Daegua. Iljučenko se ovde bori sa Bruno Lamasom, viši je, snažniji, odlučniji, ali i dalje lopta pripada fudbalerima domaćeg tima. Bruno Lamas. John Buk pred pobedom. Sasalak odigrava za Iljučenka, kombinuju rezervni fudbaleri John Buka, ali bukvalno vidite i po ovom potezu Iljučenka da njega ne zanima onog poraza u sredu i nerešenog rezultata kolo pre toga da Jun Buk konačno zabeleži pobedu i to u derbiju kola, sada možda i da je uveća, ide lopta, međutim ovde loše intervencija. I ovo je poslednji napad za Daegu. Da vidimo da li Edgar može da loptu spusti nekom od svojih saigrača. Edgar ipak pokušava da igra sam, to mu se danas baš i nije isplatilo, još jedna njegova greška. I mislim da fudbaleri John Buka mogu da upišu tri boda, s obzirom da sad imaju i u ovom trenutku sudija Park svira kraj utakmice u derbiju dvadeset trećeg terca i Son Min Moon u četrdeset šestom za domaći sa poražen od Suvona nula jedan, sada pobeda.
หลังจากชมฟอร์มไปแล้วนะครับเรามาดูสถิติหลังเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโดยโอกาสยิงประตูทั้งหมดทั้งเกมนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์มีโอกาสยิงถึง สิบสี่ ครั้ง ส่วนแดกู เอฟ ซี นะครับมีโอกาสยิง สิบสาม ครั้ง ยิงเข้ากรอบนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์เข้ากรอบ ห้า ครั้ง ส่วนแดกู เอฟ ซี นะครับยิงเข้ากรอบ สาม ครั้ง ส่วนเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แดกู เอฟ ซี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การส่งบอลทั้งเกมนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับส่วนแดกู เอฟ ซี สามร้อยหกสิบหก ความแม่นยำในการส่งบอลนะครับชุนบุฮุนได แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แดกู เอฟ ซี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟาวล์นะครับฝั่งชุนบุฮุนได ห้า แดกู เอฟ ซี สิบห้า ใบเหลืองนะครับชุนบุฮุนไดไม่มีส่วนแดกู เอฟ ซี สาม นะครับใบแดงไม่มีนะครับล้ำหน้าก็ไม่มีนะครับส่วนเต็มมุมนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ สี่ ครั้งแดกู เอฟ ซี สาม ครั้งเราไปสรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับของศึกเคลีกเกาหลีใต้กันหน่อยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับเป็นอุนซันฮุนไดโดยแข่งไป ยี่สิบสาม นัดมี สี่สิบสี่ แต้มอันดับที่สองนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์แข่งไป ยี่สิบ เกมนะครับมี สามสิบหก แต้มส่วนอันดับที่สามเป็นสุวรรณซัมซุงบลูวินนะครับอยู่อันดับที่สามนะครับโดยมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนนะครับโดยแข่งไป ยี่สิบสาม เกมก็บทสรุปนะครับชุนบุฮุนไดมอเตอร์นะฮะมีโอกาสคว้าแชมป์เลยนะฮะเพราะว่าแข่งน้อยกว่าถึง สาม เกมนะครับโอ้โหก็ต้องมาติดตามชมกันต่อไปนะครับในช่วงท้ายของซีซั่นในศึกเคลีกเกาหลีใต้นะครับอาจจะเป็นคนไทยคนแรกก็ได้นะครับที่ไปคว้าแชมป์กับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ในศึกเคลีกนะครับสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าจะได้ลงเล่นอีกในแมตช์ไหนนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ